สวัสดีครับ หมอแบงค์เป็นแพทย์ด้านเวชศาสตร์ทางเพศนะครับคำถามจากทางบ้านเสร็จช้าหรือไม่เสร็จเลยเกิดจากอะไร ก็มารู้จักคำศัพท์สองคำกันก่อนนะครับ เสร็จช้าเนี่ยเราเรียกว่า delay ejaculation หรือย่อว่า ดี อี นะครับ ส่วนไม่เสร็จเลยเนี่ยเราเรียกว่า an ejaculation ตัวย่อว่า เอ อี นะครับ จริงๆแล้วเป็นอาการที่หายากนะครับ พบน้อยมากในประชากร ส่วนใหญ่จะเจอเป็นพวกเสร็จเร็วมากกว่า อาการเสร็จช้ายังไม่ได้มี gold standard ในการวินิจฉัยนะครับ แต่ถ้าเรายึดตาม ดี เอส เอ็ม ไฟว์ หรือว่าคู่มือเกณฑ์การวินิจฉัยโรคเนี่ยจะมีอยู่ สอง ข้อสำคัญนะครับ ข้อแรกเลยคือจะต้องมีอาการเสร็จช้า หรือว่าไม่เสร็จเลยอย่างน้อย เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ ข้อที่ สอง อาการดังกล่าวจะต้องสร้างความทุกข์ใจให้กับผู้ป่วยเป็นอย่างมากนะครับ ทีนี้แค่ไหนเรียกว่าช้าก็ต้องมารู้จักคำศัพท์คำนี้ก่อนคือ ไอ อี แอล ที ไอ อี แอล ที นะครับย่อมาจาก Intravaginal Ejaculatory Latency Time ก็คือเวลาที่ผู้ชายต้องใช้ในการสอดใส่จนเสร็จนะครับ มีคนเสนอว่าถ้า ไอ อี แอล ที เนี่ยเกิน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที แสดงว่าคุณเป็นอาการหลักช้านะครับ แต่ว่ามีแพทย์บางท่านก็เสนอว่าจากค่าเฉลี่ยของผู้ชายเนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบ นาที เพราะฉะนั้นถ้าเกิน สิบ นาทีแล้วไม่สามารถทำให้เกิดความพึงพอใจทางเพศได้เนี่ยบางท่านก็ถือว่าเอ่อเป็นอาการหลั่งช้าเหมือนกัน สำหรับกลไกการหลั่งอสุจินะครับก็จะเกี่ยวข้องกับระบบหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบริเวณส่วนคอของกระเพาะปัสสาวะ การทำงานของประสาทอัตโนมัติ การหดเกร็งประสานกันของกล้ามเนื้อบริเวณอวัยวะเพศ และบริเวณอุ้งเชิงกรานรวมถึงการหลั่งสารสื่อประสาทหลายชนิดนะครับ สาเหตุของอาการหลั่งช้าเนี่ยก็เป็นได้ทั้งจากทางจิตใจและทางร่างกายนะครับสำหรับสาเหตุทางจิตใจนะครับก็มีได้ตั้งแต่ความกลัว ไม่ว่าจะเป็นความกลัวท้อง ความกังวล ความกลัวจะทำให้คู่ของเราเจ็บ หรือแม้แต่ความรู้สึกผิดบางอย่างนะครับ หรือในคนที่มีบุคลิกแบบย้ำคิดย้ำทำก็ทำให้เสร็จช้าได้ หรือเป็นคนที่ชอบช่วยตัวเองมากกว่า หรือมีปัญหากับคู่ มีปัญหากับความสัมพันธ์ก็ทำให้ไม่เสร็จได้นะครับ ส่วนสาเหตุทางกายเนี่ยก็มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุ อายุที่มากขึ้นอาจจะทำให้คุณเสร็จช้าหรือเสร็จยากขึ้นได้ พันธุกรรมมีส่วน มียีนบางตัวนะครับที่ทำให้คุณเสร็จช้าได้ ถ้าทานยาบางชนิดนะครับ หรือความผิดปกติทางกายวิภาคบางอย่างก็ทำให้เสร็จยาก อาจจะมีความผิดปกติของระบบประสาท เช่นเป็นโรคเส้นประสาทส่วนปลายจากเบาหวาน อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เจอบ่อยๆนะครับมีการบาดเจ็บของกระดูกสันหลัง เคยผ่านการผ่าตัดต่อมลูกหมากมา เคยฉายแสงบริเวณอุ้งเชิงกราน หรือว่าบางคนไปขลิบมาตอนที่เป็นวัยผู้ใหญ่ก็ทำให้เสร็จช้าได้ แต่ข้อมูลเรื่องการขลิบและทำให้เสร็จช้า อันนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับว่าจริงไหมมีผลแค่ไหน การติดเชื้อการอักเสบพวกนี้ทำให้เสร็จช้าได้ครับไม่ว่าจะเป็นท่อทางเดินปัสสาวะอักเสบ ต่อมลูกหมากอักเสบอัณฑะอักเสบนะครับระบบฮอร์โมนระบบต่อมไร้ท่อมีผลบางคนมีภาวะฮอร์โมนเพศชายต่ำมีไทรอยด์ต่ำหรือว่ามีโปรแลคตินสูงพวกนี้ก็ทำให้เสร็จช้าได้เช่นกันยาบางชนิดทำให้เสร็จช้านะครับไม่ว่าจะเป็นยากันชักยาความดันยาต่อมลูกหมากยาขับปัสสาวะบางตัวพวกนี้ทำให้เสร็จช้าได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาจิตเวชพวกกลุ่ม เอส เอส อาร์ ไอ และยาต้านซึมเศร้าก็เจอได้บ่อยครับแอลกอฮอล์ก็ทำให้เสร็จช้าหรือไม่เสร็จได้ครับการรักษาการเสร็จช้านะครับก็จะรักษาไปตามสาเหตุของอาการครับเช่นการรักษาทางจิตเวชหรือการรักษาทางยาก็อย่างเช่นการให้ฮอร์โมนในผู้ที่มีฮอร์โมนต่ำนะครับหรือว่าการให้ยาเกี่ยวกับสารสื่อประสาทบางตัวถ้าท่านมีปัญหาเรื่องนี้นะครับแนะนำให้ติดต่อเข้ามาปรึกษาแพทย์ตามช่องทางนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ